สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดี เกิดด้วง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านซับโศก ขอนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดี เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับนักเรียนชั้นป.1 มีพื้นฐานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ความท้าทายก็คือ การทำให้เด็กทุกคนอ่านออกเขียนได้ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แรงบันดาลใจคือ การสร้างความสำเร็จเล็กๆ ให้กับเด็กๆ ในทุกๆ วัน
อันนี้เริ่มมีตัวสะกดแล้วนะคะ เอาแค่นี้ก่อนอ่านว่า
วาน
วานสะกดว่า
วออานวาน
เติมหอหีบเข้าไป
หออาโนหวาน
วิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จะเน้นการฝึกอ่านพยัญชนะ สระ คำพื้นฐาน ควบคู่กับการฟัง พูด อ่าน เขียน ใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมเดี่ยวและกิจกรรมกลุ่ม เช่น การอ่านจากภาพ เกม และการเขียนคำจากชีวิตประจำวัน วิธีการประเมิน ใช้การอ่านรายบุคคล แบบฝึก และติดตามพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง โดยประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองให้ช่วยถ่ายคลิปนักเรียนอ่านหนังสือส่งมาในไลน์กลุ่มทุกๆ สัปดาห์
นี่เป็นลูกคนเดียว
โอ้เก่งมาก
น้องว่านต้องการเข้าห้องน้ำ
พวกเราเดินทางด้วยเครื่องบิน พ่อของสุธีมีอาชีพเป็นชาวสวน พ่อปลูกผักผลไม้หลายอย่าง เช่น ผักกาด แครอท แตงโม สับปะรด
ผลลัพธ์ที่ได้ เด็กอ่านออกเขียนได้มีความมั่นใจ ครูเห็นพัฒนาการชัดเจน ผู้ปกครองร่วมมือมากขึ้น ข้อคิดคือ ความสำเร็จของเด็กเริ่มจากความเข้าใจของครู